พอกดใน Facebook มาเนี่ยมันก็มาเจออยู่คนหนึ่งที่ชื่อบุญชูปุริมาตังใช่แล้วก็เขาบอกว่าอดีตเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาเว้า
ปุริ
เราไปดูว่ามี
เด็กๆมีใครนามสกุลปุริมาตังไหมลูก
นี่ก็เด็กโรงเรียนบ้านเราหรือเปล่า
แม่นครับ
เนี่ย นี่นี่
อันปัน
อืม
เหรอ
น้องอันปัน
น้องอันปัน หลังจากทีมงานอีเต้ยอีจันไปตามหาญาติให้แม่สงจากเบาะแสที่เธอให้มาบ้านโนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ยังไม่พบร่องรอยหรือความเชื่อมโยงใดๆเลยนะครับภารกิจวันนี้เราเลยลองเบนเข็มมากันที่บ้านเขว้าตามข้อมูลที่พบจาก Facebook งานนี้ดุ่มๆกันมาเพียงเพื่อหวังว่าบางทีโชคชะตาอาจจะเข้าข้างเราบ้างก็ได้นะครับ
โรงเรียนบ้านครัวว่าว นี่ที่ทำการผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ดอยู่หน้าโรงเรียนพอดีเลยแต่ว่าไม่มีคนอยู่
เหรอ มีคุณครูอยู่เนี่ยเราลงไปถามไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ เขาเรียกว่า
ตอนนี้ถึงบ้านเขว้าแล้วเป้าหมายที่ได้จาก Facebook ก็คือตามหาคนชื่อบุญชูปุริมาตังเบาะแสใน Facebook ระบุเคยเรียนที่โรงเรียนบ้านเขว้าแห่งนี้ครับ คุณครูสวัสดีครับ มีมีคนผู้หญิงคนหนึ่งเขาอายุหกสิบเจ็ดปีครับผมเขาจะตามหาครอบครัวที่พลัดพรากนานละเขาเขาออกจากครอบครัวไปสักประมาณเขาอายุสิบ สิบปลายๆสิบห้าสิบหกอะไรเงี้ยครับแต่แล้วทีนี้เนี่ยก็บอกมาว่าเออเขามาจากบ้านโนนสมบูรณ์
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
โนนสุวรรณ
เออโนน <laughs> โนนสุวรรณแล้วแล้วพอไปค้นชื่อไปหาแถวแถวโน้นละไม่เจอแต่ว่าทีเนี้ยพอกดใน Facebook มาเนี่ย มันก็มาเจออยู่คนหนึ่งที่ชื่อ
บุญชู
บุญชู
ปุริมาตัง
ปุริมาตังใช่แล้วก็เขาบอกว่าอดีตเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาเว้า
มีรูปรูปเด็กน้อย
เออเออเออ
เห็นในเพจนะเชิญนะเอาไปนี้ตัวนี้
ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
อืมลงไปลูก
น้อง ลูกหลานเขาอาจจะเรียนอยู่นี่อะค่ะคุณครู
อ่าเราเรามาดูกันเผื่อเผื่อเผื่อมันมีเนาะ
บุญชู
อ่านี่เราเป็นชุดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ถ้าเขาจบเขาก็ต้องมาเรียนอยู่นี่ใช่ไหม
อืม
แม่นครับรุ่น
อันนี้น่าจะเป็น
รุ่นใครรุ่นใคร
Facebook ผู้ปกครองเขาล่ะ
รุ่นใครลูก
น้อยนี่ตัดนะ
ฮะ
คุ้นเหรอ คุ้นบ่เนาะ
อยู่อยู่อนุบาลไหนอนุบาลไหน
ตอนนี้มันขึ้นอนุบาลหยัง
ไปหาครูพาไปหาครูส้มโอพอดีครูอนุบาล
อ๋อ
คือน้องอีปานนี่หว่า
เลย เชิญครับไป
คุณครูขอบคุณมากครับผม
ครับนี่คุณครูอยู่แถวนี้เราไปกินเนี่ย
โอเคครับ ไหนลูกใครพาพี่ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่โน่นเหรอ
ไปไปเมฆเมฆพาพาพี่เขาไป
โอเคไหนคนไหนเมฆ <laughs> โอเคครับ ครูสวัสดีครับรบกวนหน่อย เต้ยนะครับเต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันจากเพจอีเต้ยอีจันครับผม
อืม
เปิดมอง
นี่ก็เด็กโรงเรียนบ้านเราหรือเปล่า
แม่นแบบม่อน
เนี่ย เนี่ยครูส้มโอเด้
คุณบอกม่อนเออ
ซุ้มบักม่อน
ครูครูส้มโอน่าจะรู้จักเอ่อเนี่ย
คุณ
อ๋อ
เด็กๆที่อยู่ข้างหลัง
ลูกศิษย์ครูบ่ะ
แม่คือข้างหลังอะค่ะ
มีผู้ปกครองเขาใครนามสกุลปุริมาตังบ้างไหมครับ
อืม อะไรอย่างนั้น
อ๋อ
ในนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่ต้อง
ในรายชื่อเด็กใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นชื่อเด็กชื่อผู้ปกครองเด็ก
ไม่มีปุริเลยใช่
อืม
คนนี้เนี่ย
ไหมครับ
คนนี้คือใคร
บุญ
น้องผู้หญิง
เป็นน้องผู้หญิงใช่ไหม
อันปันไหมอ่ะ
อันปันไหมอ่ะ
เหมือนอันปันไหม
เราลองโทรหาดูสิ
อันปันเหรอ
อันปันอันปัน
เด็กเด็กผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นอันปันอ้าวมีเบอร์ผู้ปกครองไหม
ขอบคุณนะครับ
ตากับยายอ่ะ
นี่ เดี๋ยวนี่นี่
อันปัน
อืม
เหรอ
น้องอันปันเรียนอยู่ที่นี่
น้องอันปันน้องอันปันนามสกุลอะไรคุณครู
คนนี้น้องอันปันอยู่นี่
สีแก้วบริบูรณ์
สีแก้วบริบูรณ์อ้าวแล้ว
อาจจะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นผู้ปกครองของน้องอันปันอ่าเดี๋ยวต้องโทรถามก่อน
น้องอันปันเหรอครับ
วันเพาะ
ไม่มีเพราะว่าน้องอยู่กับตายาย
อ๋อต้องไปบ้านหรือเปล่า
ครูส้มโอพาไปต้องไปบ้าน
มีสิทธิ์อยู่กับตายายโอเค
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เออ มันจะรบกวนคุณครูไปไหม
แต่ถ้าถามชื่อนี่ ไม่
คุณครูบอกทางไปก็ได้นะถ้าไม่สะดวก
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปก็ได้ค่ะเพราะว่า
พาไป
โอ้
มันมันก็ซับซ้อนอยู่
ขอบคุณมากเลยครับเดินตามหลังคุณครูหมาไม่กัด เป็นโชคดีของเราที่เด็กน้อยในรูปเรียนอยู่ที่นี่จริงๆคุณครูเลยอาสาพาเราไปบ้านน้องแต่ก็ได้แต่หวังว่าไปถึงแล้วที่นั่นจะเป็นคำตอบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นอย่างเต็มก้าวสักทีนะครับ บ้านหลังใดจ๊ะ อ๋อ <laughs> อ๋อมาจากไหน อ๋อ
อันปัน สวัสดีค่ะเปิดประตูให้คุณครูหน่อยลูก
อ๋อ
เปิดเลยว่ายายปิ้งยัง
ปิ้งป่า
บอก ยายซื้อจากไหนก็
บุญชูปุริมาตัง
ฮะจริงๆด้วย ขนลุก ในที่สุดก็เจอตัวจริงๆด้วยครับบุญชูปุริมาตังแต่เธอจะมีความเชื่อมโยงกับยายสงหรือไม่อยู่ที่คำตอบจากปากเธอแล้วล่ะครับ
ก็นี่ไงพี่ๆพามาไง
เจอแล้วเธอคุณนามสกุลปุริมา ก็นี่ไงพี่ๆพามาไง หนูไปอยู่โนนอุ้ยขนคิงลุกจริงด้วยดูดิ คนคิงยายสวัสดีจ้า หนูทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันไม่ได้เจอกันนานละ
จ้ะ
มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วครับ เขาส่งเรื่องมาให้ทางรายการของเต้ยเนี่ย
จ้ะ
ตามหาญาติให้หน่อย เขาพลัดพรากกับญาติเนี่ยห้าสิบกว่าปีละ
จ้ะ
แม่เขาอ่ะชื่อนางแสงปุริมาตัง พ่อเขาชื่อนายเอียงเกาะ
บัวรา
นายบัวลาปุริมาตัง แล้วตัวเขาเองเนี่ยชื่อนางโสมนางสง
โสมหรือสงเนี่ยแหละครับ
แม่คุ้นๆไหม
โอ้เขาอยู่บ้านพุ่นตัวอยู่บ้าน
ฮะฮะฮะ
อยู่บ้าน
ฮะฮะฮะ
อยู่บ้านพุ่นตัวอยู่บ้านนั่น บ้านสมกบ
เอาแล้วสิครับ คุณยายบุญชูตอบเราด้วยความมั่นใจ เบาะแสที่เราตามหาอยู่ที่บ้านส้มกบ หวังว่านี่จะไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดกันอีกแล้วนะครับ
ใครอยู่บ้านส้มกบเดี๋ยว
ใครอยู่บ้านส้มกบ
บันเบา
นั่นน่ะยายนี่แหละพ่อแม่เพิ่นอยู่บ้านสมกบตัว
ยายอะ
แสดงว่าเป็นญาติกันใช่ไหม
ยายยายเป็นอีหยังน้ำเรา
เป็นอันพ่อเป็นเป็นพี่น้องเพิ่น
ลูกพี่ลูกน้องเหรอ
จ้าจ้า
ว้ายคุณครู คุณครู
เพิ่นอยู่บ้านสมกบ
แล้วแล้วลูกเขาเนี่ยมีชื่ออ้อ
เออ
สังสังวานสังเวียนอะไรอย่างงี้ปะ
สังเวียนนง
เออ
ตี
หาเขาวกินอยู่
พ่อแล้วตีครู พ่อแล้ว
คือพอเลี้ยวแถว
ในที่สุดก็เจอจนได้นะครับ คนที่รู้จักครอบครัวแม่สง แม่บุญชูคนนี้ก็คือลูกของพ่อพรหมมา ซึ่งเป็นน้องชายของพ่อบัวลา พ่อของแม่สงครับ แต่เป็นเพราะว่าครอบครัวพี่น้องแยกย้ายกันมาทำมาหากิน และตั้งถิ่นฐานอยู่ห่างกัน เบาะแสที่มีจึงทำให้เราเริ่มต้นได้เพียงแค่น้อยนิด ต้องไปตามกันต่อที่บ้านส้มกบเองแหละครับ
เพิ่นอยู่บ้านสมกบนั่นแหละไปถามหาเอาเด้อ
บ้านบ้านอีหยังเกาะ
บ้านสมกบ
เออ
บ้านสมกบ
ทางเขาไปอัน
ส้ม
ส้มกบ
พุทธไทยสงฆ์มใช่ไหมคะ
ฮะ
บันเบาเราก็เลี้ยวมันบ่ยาย
จ้า
อยู่กับ
แล้วคนที่ชื่อบัวลานี่ยังอยู่ไหม
จากอันนี้บ่ฮู้
อ๋อจากโบโฮ
บางครั้งแต่ว่ามันดนละภาคภาคจากกันมาดนละหลายสิบปีละ
กบตรงไหน ทางเบาหน่อยเออ
เนี่ยตอนแต่ตอนเนี้ยเพิ่นหกสิบเจ็ดแล้วเด็กคนเนี้ยเนี่ย
อุ้ยไม่คิดไม่ฝัน
แต่เพิ่นไปจากบ้านตั้งแต่อายุสิบกว่า
โอ้นี่สิเพิ่นให้ตามหานั่น
ใช่ที่คนเนี้ยที่ชื่อโสมหรือชื่อสงน่ะ
จ้า
ยายคนไหน
ส่งแล้วคือส่ง
รู้จักไหม สงเหรอน่าดีเออ
ตี
ไม่ใช่ส่งตัวนี้
เอ้า
ตี
โอ้ตอนนี้หน้าเขาเหมือนตอนสิบห้าสิบหกเลยเหรอ
แล้วเป็นพี่สาวข่อยอยู่
อ๋อ
ยายสงนี่เป็น
แม่โสยายสงนี่เป็นลูกตาโบลาแล้วตาโบลาเป็นน้องของพ่อ
เพราะ
พ่อแม่เหรอ
พ่อพ่อคนนี้แหละ
อ๋ออันนี้เขาชื่อแม่ใหญ่สงอ่ะ
เออ
อืมเออเด้
โอ้
นี่ตอนนี้เขาหกสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
เขานำหาอยู่เนี่ย
จ้าเขาไม่มีบัตรประชาชน
โอ้เขาอยากทาย
เขาอยากถ่าย
แล้วยังมีน้องๆของยายสงอยู่ที่บ้านนั้นไหมบ้านส้มกกเนี่ย
นั่นแหละพี่น้องเขาก็คงอยู่แถวนั้นแหละ
คงคงจะอยู่เนาะอ๋อแต่พื้นเพเขาอยู่กันที่ส้มกกนะ
แต่ว่าคนเฒ่าๆนั้นตายไปแล้วได้ไปบุญเขาอยู่
ถ้าเราไปถามคนแถวส้มกกเราต้องถามว่าอ่าพี่น้องแม่ใหญ่สง
เอารูปนี่เขาเบิ่งเขาอาจจะหูอยู่
ก็หน้าเขากันอย่างเงี้ยนะ
บ้านลูกหลานกันบ่หูซื้อเขาแล้วเฮ็ดดนแล้วเนาะไปเฮ็ดบุญเพิ่นดนแล้ว
ซื้อเลน
เออ
ซื้อเลนซื้ออย่างจะจำได้อยู่บ่
โอ้ยจังซื้อจังไหนเราบ่หู
ติอ่ะงั้นก็ปุริมาตังเงี้ย
เออมีแต่ปะลุมาตังเลยบ้านสมกบ
ปะลุหรือปุริ
ปุริมาตัง
โอเค
เลย
กว่าจะได้เจอแม่บุญชูก็เกือบจะเย็นย่ำมากๆแล้วแต่พอแกชี้เป้ามาแบบนี้ก็ยิ่งอยากจะหาให้เจอเร็วๆใจมันรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหวจริงๆครับ
แม่บ้านผู้ใหญ่อยู่ตรงไหนนะ อะไรนะ
ตรงโดตรงเข้าไปนี่เหรอครับ ตรงไปเรื่อยๆแล้วจะมีโดมอยู่
เดินทางไม่นานเราก็มาถึงครับบ้านส้มกบเป้าหมายปลายทางที่เราฝากความหวังไว้ว่าที่นี่จะได้เจอกับตระกูลปุริมาตังครอบครัวของแม่สง บ้านผู้ใหญ่ป่ะจ้า หนู มาหาบ้าน ปุริมาตัง ปุริมาตัง แม่แสงปุริมาตัง พ่อบัวลา
ไม่มีค่ะ
เอา เป็นอย่างคือโบมี่ล่ะแม่
พ่อบัวลาที่แคเสียไปแล้วครับกับแม่แสงที่เสียไปแล้วอ่ะ
อ้าว บ้านส้มกบอ่ะแม่บ้านส้มกบมีกี่มีกี่บ้าน
ก็ว่าบ้านดอนขามบ้านดอนขามนี่ก็ว่าคุณนะคนนามสกุล
เอา
แม่แล้วมีคนชื่อนงไหมนงเยนง
น้องบ้านนี่มีสองน้องมีน้องหนึ่ง
มีนงสักอายุสักห้าสิบกว่าใกล้ๆหกสิบเงี้ยมีไหมห้าสิบกว่าใกล้ๆหกสิบ
ไม่ใช่น้อง
อ่า อ่าหกสิบ
หกสิบได้อยู่
ก็ได้อยู่เพื่อนอยู่บ้านไหน
เพื่อนนามสกุลอีหยังแม่
ป้อมได้สง
ป้อนไทยสง
ป้อมนามสกุลเก่าฉ่ำได้สงนามสกุลใหม่ป้อมได้สง
นามสกุลใหม่ชื่อนามสกุลป้อมไทยสงอันเก่านามสกุลอะไรนะแม่
ฉ่ำได้สง
ฉ่ำไทยสง
อ้าว
เปลี่ยนใหม่เป็นป้อม
แม่หูจัก เจ้ารู้จักเบิร์ดเลยติจะนามสกุลในหมู่นี่
เออ
ลูกค่ะลูกลูกพอ
แล้ว
เต้
ลูกพอลูกเพราะว่าพอ
แล้วมีมีคนชื่อพรมมาไหมผู้ชายตาพรมมา
พอมานี่ต้องถามว่านามสกุลอะไร
ปุริมาตังไม่มีไม่มีเอาอีก
ปุริมาตัง
ไม่มีถ้า
แล้วที่
ถ้าปุรินาตังนี่คือไม่มีเลยตั้งแต่ที่ตาม ไอ้นี่มาเลยนะแต่แต่ถ้าก่อนหน้านั้นนะคือไม่รู้แต่มาเร็วๆ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยที่เป็น ปัจจุบันเนี่ยก็คือ
อ๋อ
ถ้าย้อนกลับไปสี่สิบปีมีคนเฒ่าคนแก่ที่เคยอยู่แถวนี้ไหมในบ้านส้มกบ
ไม่มี นี่ไงนี่แหละนี่แหละนี่แหละแก <laughs> เพราะนั้นก็คือ
เหรอ
แม่ปุริมาตังไม่มีเลยใช่ไหมแล้วตาบัวตาบัว
จะไม่มี
บัวลา
ตาบัวที่เป็นน้องของตาพรมมาอย่างเงี้ยที่เขาเป็นพี่น้องกันผู้ชายมีไหม อ้าว
ไม่รู้เลย
ผู้ใหญ่ใหม่ก็สิบ่ฮู้ดอกนี่นะ
ทำไมล่ะ
ทำไมถึงไม่มีปุริ
เดี๋ยวนะสักครู่
เพราะว่าผู้ใหญ่ใหม่ก็ห้าสิบ
มาตัง
นามสกุลอะไรนะ
ปุ
ปุริมาตัง
ริมาตัง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
พี่สาวคนนี้ยืนยันที่นี่ไม่มีคนนามสกุลนี้พร้อมกับโทรไปสอบถามเพื่อนหมู่บ้านใกล้เคียงให้เราอีกเสียงหนึ่งครับ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
มีรูปเขาไหม
มี
แต่เขาเขาจากบ้านไปตั้งแต่สิบห้าสาวๆแล้วแต่ตอนเนี้ยเขาเขาก็หกสิบกว่าแล้วอ่ะ
หกสิบเจ็ดแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าเขามีญาติอยู่บ้านนี้เหรอ
ใช่ เมื่อกี้ไปเจอญาติเขามาแล้วญาติเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่นี่ตาโบราเนี่ย
จ้า
แม่พ่อของพี่คนเนี้ย พ่อของแม่คนเนี้ยคนเนี้ยเขาหกสิบเจ็ดแล้วนะถ้าเขามีน้องๆนะเนี่ย
ปุริมาตัง เนี่ยเนี่ยอาร์ต
พ่อพ่อสักครู่จ้า
เอาบ้านดังขามคุณคุณนะสกุลปุริมาตังบ้านดังขาม
อุ้ยโทษโทษ
บ่มี
จ้า
ก็มีติ
เนี่ยเดี๋ยวนี้คือบ้านติดกันเลยนะที่โทรเมื่อกี้คือโทรถามหมู่บ้านเนี้ย
อ่ะ
เหรออันอันนี้พ่ออยู่บ้านหยัง
ว่าเขา บ้านดังขามเนี่ยบ้านติดกันเพราะว่าเขาจะแยกกันจากบ้านนี้ไง
บ้านดอนขาว
ถาม
โมมี่เลยติผู้นามสกุลปุริมาตัง
คนที่ชื่อบัวลาโอ้โหจากคุณคนที่ชื่อบัวลาปะ
พ่อโบรารู้จักก่อนพ่อใหญ่โบรา
พอพ่อใหญ่บัวลา
บ่
มีพี่น้องอยู่บ้านขวาวบ้านคูเมืองนี่กับบะมีเลยมันบ่แถวแถวบ้านน่ะ
บ่มี
พ่อพรมมามีบอกแม่แสงแม่แสง
เห็นไหม
แสงก็บ่มี
เนี่ยนี่คือ อันนี้ผู้อันนี้ผู้ช่วยเลยนะ
อ๋อ ผู้ช่วยบ้านดอนขามใช่ไหม
ใช่ผู้ช่วยบ้านนั้นขาม
อ่ะ
แล้วข้อมูลหนูมันไปผิดพลาดตรงไหนนะ
เออนั่นแหละไปดูใหม่สิ
เขาบอกเลยบ้านส้มกบ
เขาบอกบ้านส้มกบเลยแหม
บ้านสมกบเขาบอกว่าตำบลอะไร
อ้าว
บ้านส้มกบอยู่เนี่ยแหละเขาบอกพุทธไทยสงฆ์เนี่ยเขาบอกเงี้ย
พุทธไทยสงฆ์อ่ะอ๋อ
มันไม่ใช่มันจะมีบ้านสมกบมันจะมีบ้านโศกบกด้วย
ฮะ
เรียกคล้ายๆกัน
ฮะ
โศกโบกอ้าว
นะใช่บ้านโศกบกก็พูดได้ส่งเหมือนกันนะ
มันอยู่ไกลกันไหม
บ้านโศกบกตำบลบ้านเป้า
ไกลอันนั้นตำบลบ้านเป้า
ตำบลบ้านเป้า
เอาละเดี๋ยวนะ
เออต้องดูก่อนว่าเขาอยู่บ้านไหน
ตำบลต้องดูตำบลด้วย
เออดูตำบลด้วย
บ้านโศกอะไรนะครับ
โศกบก โศกบก
บ้านโศก
เออ
เออเออ
บ้านโศกบก
มีว่ะโศกบกกับส้มบก
อ่าเห็นไหม
ไอ้ส้มกบ
เออคล้ายกันไหม
เฮ้ย
เอาละสิครับตอนนี้ชักไม่แน่ใจแล้วว่าแม่บุญชูแกบอกเราผิดหรือทีมงานเองที่ฟังผิดกันละครับเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
ครูส้มโอครับเต้ยรบกวนอีกทีนึง
ค่ะ
บ้านบ้านครูส้มโออยู่อยู่ใกล้คุณยายอยู่ไหม
อยู่อยู่ใกล้อยู่ค่ะ
เหรอเต้ยรบกวนอีกหน่อยได้ไหมไปหาคุณยายให้อีกทีนึงอุ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ เดือดร้อนครูส้มโอต้องบึ่งกลับไปหายายบุญชูอีกรอบครับซึ่งระหว่างนี้พี่เมย์ก็สอบถามจากชาวบ้านจนได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าบ้านส้มกบที่นี่มีคนชื่อยายแสงที่อายุอานามพอจะเข้าเขาครับ
ยายแสงอายุสักเจ็ดสิบแปดสิบใช่ไหมครับแต่เสียไปแล้ว แล้วยายแสงยายแสงเพื่อนมีลูกเหรอ
นี่ค่ะ
ลูกเพื่อนชื่ออย่างมั่ง
อ่า
ไม่รู้เลี้ยงคนเดียว
พี่สายผู้เดียวได้เนาะ
คนเดียว
เอา
เอามาเลี้ยงคนเดียวกำลังเลี้ยง
เอามาเลี้ยงคนเดียว
แม่แสงเขามีขอโทษมีกี่ผัว
แต่ว่าผัวปัจจุบันเนี่ยอายุก็หลายแล้ว
ผัวปัจจุบัน
ผัวปัจจุบัน
เหรอแล้วแล้วเขาเราเคยมีผัวชื่อบัวอะไรอย่างงี้ไหม
บ้านแกอยู่ตรงไหน
ลูกเพื่อนที่อยู่บ้านอยู่อยู่พี่สายอยู่บ้านพี่สายอยู่อยู่
เดินไปได้อยู่บ่
เดินไปได้ไหมครับ
ไหนๆก็ต้องรอติดต่อแม่บุญชูแล้วระหว่างนี้เราเลยขอไปคุยกับครอบครัวยายแสงกันสักหน่อยครับ สวัสดีครับ
แม่จ๋า
สวัสดีจ้าพี่
ไหมครับ
ตอนนี้เราเจอพี่สายซึ่งเป็นลูกของแม่แสงครับอีเต้ยเล่าที่มาที่ไปของการมาเยือนให้เธอฟังพร้อมกับยิงคำถามถึงแม่แสงคนที่เราคิดว่าจะเป็นแม่ของแม่สงนี่แหละครับ แล้วก็มีเบาะแสหนึ่งที่มาหาพี่ได้ก็คือคนที่ชื่อแม่แสง แม่แสนหรือแสง
อันนี้แม่แสงโสไทยสงฆ์
แม่แสงโสไทยสงฆ์
ใช่ค่ะแต่นามสกุลของดั้งเดิมของแม่แกจะศรีถาวร
อ๋ออันนี้คือนามสกุลโสไทยสงฆ์
จดทะเบียนกับพ่อพ่อที่นอนป่วย
แกไม่เคยมีขอโทษแกไม่เคยมีแฟนชื่อบัวลาหรือว่าอะไรอย่างนี้มาก่อนใช่ปะ
อู้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องถามไปอีกคนเก่าแก่
เขามีพี่น้องชื่ออ้อชื่อสังเวียน
นงอะไรอย่างเงี้ยครับปุริมาตังอะไรเงี้ย
นง ไม่คุ้นเลยเหรออืม
แต่นี้ อันนี้เล่าความจริงเนาะ
จ้ะ
คือคืออันนี้เขาเอามาเลี้ยง เป็นลูกเลี้ยง
อ๋อ
ใช่ค่ะมาจากไอ้แถวฝั่งนู้นแหละ ไอ้บ้านแต่ไม่เคยไม่เคยเห็นพ่ออะไรเนาะ
แล้วญาติแม่แสงบ้านแม่แสงนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
บ้านไอ้ที่จริงบ้านแม่บ้านเนี่ยหลังหลังใหญ่ๆค่ะ
แล้วมีใครอยู่ตรงนั้นไหม
มียายบุญคนเก่านะคะ
อ๋อยายบุญ
ลองไปหาไหม
รบกวนพี่พาเต้ยไปหน่อยได้ไหม <laughs> ขอบคุณครับ ไปน้ำกันครับ
มามา
<laughs> ยายสวัสดีจ้า ได้ครับขออนุญาตนะครับยายหนูชื่อเต้ยนะครับ มาแต่กรุงเทพ <laughs> หนูเห็นไรใช่ใช่หนูทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันผู้หญิงคนนี้ชื่อสงเขาให้ข้อมูลมาว่าตระกูลเขาที่ตามหาอยู่เนี่ย นามสกุลปุริมาตัง
รู้จักพ่อ
จ้ะ
บ้านเฮาบ่มีเนาะ
แล้ว
อืม
นามสกุลแบบ
แต่วันนี้บังเอิญผู้นั้นชื่อแสง
อืม เขาบอก เขาบอกว่าพ่อเขาชื่อบัวลาปุริมาตังแม่ชื่อแม่แสง
อืม
จ้ะ
แต่บ่ฮู้นามสกุล
แม่แสงนี่เป็นเป็นญาติแม่ไหม
แสงนี่อั่นเป็นพี่สาวนี่ล่ะบ่ได้ลูกเด้เอาอันลูก
จ้ะ
บุญธรรมมาเลี้ยงเนี่ย
อ๋อไม่มีลูก
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ก็รับพี่คนนี้มาเป็นลูกบุญธรรมไงไม่เคยมีลูก
อื มลูกคนอื่นก็ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
จ้ะ
แกเป็นหมัน
เอ๊ะ
แม่ไม่คุ้นจำนง
แสดงว่า แสดงว่าผิดนะ
ไม่น่าจะใช่แสงนี้ไหม
สังเวียนอะไรเงี้ยไม่คุ้นเลยใช่ไหม
บ่จ้ะ
โอเคโอเคได้ขอบคุณครับ
โอเคแม่ขอบคุณนะคะขอโทษที่รบกวนนะคะ
ขอโทษที่รบกวนครับผมจ้ะ
ชอบดูอยู่เพจจ้ะ
เต้
แกตามหาอยู่
ครับไปหามกลับกันเถอะ นี่
จากร้าน
ไปเจอ เจอที่ร้าน
ให้ให้เขาเป็นคนนำทาง
แม่แสงบ้านนี้แม้จะมีอายุใกล้เคียงน่าลุ้นแต่สรุปแล้วก็ไม่ใช่นะครับคำตอบเดียวที่รอตอนนี้ก็คือคำยืนยันจากแม่บุญชูครับ มามานี่มา
ฮัลโหล
ยายบุญชูเต้ยมาที่บ้านส้มกบแล้วอ่ะคุณยายแต่ว่าไม่มีใครรู้จักนามสกุลปุริมาตังเลยแม่
โอ้แม่เขาตายเบิดแล้วที่สัตว์
ไม่ถ้าตายเขาก็ต้องรู้นามสกุลอยู่น่ะมาถามประวัติคนแถวนี้ไม่มีแล้วหรือว่าเป็นบ้านอื่นเป็นบ้านอะไรนะ
เขาบอกมีบ้านโศกบก
มีบ้านโศกบกอีกบ้านหนึ่งนะแม่
อยู่แถวอะไรเป้าเป้าเนี่ย
แล้วยายกับบ่ฮู้ยายก็เคยไปแต่แถวนั้นเนาะ ยาย
อ๋อ
ยายก็ลืมคือกันยายก็ลืมคือกัน
เอา หมดกันความหวังของเราดันมาลืมอะไรตอนนี้ล่ะครับคุณยาย เจ
มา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 ถามคนบ้านโคกสะอาดดีกว่ามามาถามคนคูเมียงดีกว่าว่า
เออแม่มี ญาติแม่อยู่ที่ไหนอีกนะ
อยู่อยู่คูเมียงเต็มเลยนี่อยู่คูเมียงนี่ไปวันไหนมีแต่ปุรีมาตังปั๊บเลยถาม
คูเมือง เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยอาจจะย้อนกลับไปหาแม่อีกทีวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
จ้า
จ้าโอเคงั้นงั้นเต้ยรบกวนเท่านี้เพราะว่าวันนี้มาที่บ้านส้มกบแล้วมันไม่เจอนะแม่เดี๋ยวถ้าจะย้อนกลับไปมันจะมืดอีกนะ เนาะ
จ้า
ได้เดี๋ยวเต้ยอาจจะไปรบกวนวันพรุ่งนี้เด้อแม่เด้อ
จ้าจ้า จ้าจ้า
ครับ
ถามแม่รู้จักบ้านโศกบกไหม
แม่แม่ รู้จักบ้านโศกบกไหม
ตกบก
จ้า
โอ้หรอกบ้าน
อ่าโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้าแม่
โอเค
โอเคงั้นวันนี้สรุป
ส้มโบกมันคือมันคือส้มบกนี่แหละเพราะว่าเขาบอกว่าสกโบกเขาไม่คุ้นแต่ก็ไม่รู้ไม่คุ้นของเขาคือ่ยังไงเนาะ
ไม เออ
มันกลับไปพัก
ขายขำมากเลยอะเย็นเนี้ยโอเคแต่ว่าสนุกดี
ไป
ไปไปทำตามสัญญาไปหามร้านร้านขายของอยู่ไหนพี่เต้ยทำตามสัญญากันเลี้ยงขนมกัน เฮ้ย
สรุปว่าอยู่บ้านไหนยังไม่รู้
จักแล้วเหมือนยายเขาจำไม่ได้อะยายที่ให้เต้ยมาที่เนี่ย
เขาบอกมีเนินๆอ่ะแถวไหนมีเนินๆ
โอ้ยตาย ความหวังที่บ้านส้มกบคงจบกันแค่นี้แต่ไม่เป็นไรครับตราบใดที่ยังมีวันพรุ่งนี้ความหวังของเราก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งนี้จะทำให้แม่สงได้เจอกับญาติญาติได้หรือไม่เอาใจช่วยและติดตามอีเต้ยกันต่อตอนต่อไปนะครับ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า